สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องช่างโต้ง Channel อีกแล้วนะครับ ครับผมวันนี้จะพามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับ เปิดแล้วแหละนะครับแต่ใช้งานไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวก่อนอื่นก็กดปุ่ม info นะครับนี่ปุ่มนี้นะครับ info กดดู ความแรงคุณภาพของสัญญาณนะครับนี่ อันนี้ความแรงคุณภาพของสัญญาณไม่ขึ้นนะครับเฉพาะอ่าอันนี้มันจะมีหกห้อง แต่ดูไม่ได้เฉพาะห้องนี้นะครับ ครับผมวิธีแก้ไขเบื้องต้นก็เข้าไปที่เมนูนะครับ ครับก็เข้าไปหา ค้นหาช่องรายการนะครับอันนี้ นี่ครับ นะครับรายการที่สามนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับนี่ครับมาดู ไฟเลี้ยงเสาอากาศนะครับ นี่นะครับ ถ้ายังไม่เปิดก็เปิดนะครับ นี่ ปึ๊บเปิดแล้วกดโอเคครั้งหนึ่งครับปึ๊บ แล้วกด exit ออก นี่นะครับผมเราก็มาดูกด info ดูความแรงคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ นี่นะครับ หรือนะครับหรือบางท่านจะจูนกล่องใหม่หรือว่าค้นหาช่องใหม่ เข้าไปที่เหมือนเดิมนะครับเมนู แล้วก็นี่นะครับค้นหาช่องรายการ มาเปิด ไฟเลี้ยงเสาอากาศนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขึ้นไปค้นหา ค้นหาอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็น ดี ที วี นะครับให้สังเกต ตัวนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่เป็น ดี ที วี นะครับ นี่ผมก็รอดูนะครับช่องรายการขึ้น ครับก่อนหน้านี้คือค้นหาแบบไม่เปิดไม่เปิดไฟเลี้ยงเสาอากาศนะครับไม่มีช่องสัญญาณขึ้นนะครับ อันนี้เราก็รอครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องช่างโต้ง Channel นะครับช่วงนี้ก็ ทำคลิปห่างๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งนะครับก็ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆลงให้ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆช่างนะครับ <coughs> เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ในการตรวจเช็คซ่อมหรือว่าแก้ไข ระบบไฟฟ้าหรือว่าระบบสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบเคเบิลทีวีจานดาวเทียมหรือว่าโทรศัพท์นะครับ ก็ถ้ามีความรู้ก็จะมาแบ่งปันอีกทีนึงนะครับผมอันนี้เราก็ยืนรอต่อไปครับ อันนี้จอจะสั่นนะครับอันนี้ใช้มือจับไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับพอดีมาอยู่ หน้างานครับผม ครับเราก็รอครับรอให้ค้นหาเสร็จ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ ดี ที วี ขึ้นมาที่ ยี่สิบหก ช่องนะครับ ปกติจะได้ สามสิบ กว่าช่องก็ ต้องไปไล่ ดูความแรงของสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าความเสถียรของ สายสัญญาณอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่
ถ่ายรูปเก่าแก่ไม่กี่ร้านในจังหวัดขอนแก่น
นี่นะครับผม
ที่เคยเลิกรับล้างรูปฟิล์มไปแล้ว และหันกลับมาเปิดรับล้างรูปอีกครั้งตามกระแสนิยม
มาแล้วนะครับ นี่ครับ
ความสนใจของกลุ่มวัยรุ่น ล้างฟิล์มในยุคนี้
นี่นะครับผมเลื่อนลงมาดูครับผม เนี่ยช่องเมื่อกี้ช่องไทย พี บี เอส ยังมีกระตุกอยู่นะครับ ก็แสดงว่า ความแรงของสัญญาณช่องยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ครับก็สำหรับการ แก้ไขนะครับของทีวีดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อนี่ครับ ดี ที วี ของ SONORE ครับดิจิตอลทีวี ของ SONORE นะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆช่างหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ